17 นาทีที่ฉันรอเธอ เธอคงไม่รู้ว่าต้องอดทนมาแค่ไหน 17
สวัสดีค่ะ MILLI นะคะ หรือว่าฉันน่ะน่าชื่อนวยอย่างที่พวกนายรู้จักไงจุ๊บๆวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึง 5 step จีบคนที่เราชอบนะ ก็ไม่ได้เป็นกูรูอะไรแต่ว่ามาแชร์กันไว้เผื่อจะเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะคะ step แรกนะคะก็คือว่าเราจะเอาตัวเราเนี่ยเข้าไปอยู่ในสังคมที่จะทำให้ได้รู้จักกับคนที่เราชอบคนนั้นนั่นเอง เป็นเพื่อนเป็นอะไรไปก่อนนะเริ่มจากน้อยๆก่อนค่อยขยับพัฒนาความสัมพันธ์ step ที่2นะคะคือสร้างความแตกต่างนะระหว่างคนที่เราคิดว่าเป็นเพื่อนกับคนที่เราชอบ เวลาเราเป็นเพื่อนเราก็แบบเอ้ยกินข้าวยังวะฮะไม่เหลือไม่เหลือแต่คนที่เราชอบคือ ถ้ากินข้าวยังอ่ะอ๋อยังไม่กินเหมือนกันเลยสั่งอะไรไหมเป็นอย่างนี้นะคะให้มันเห็นความแตกต่างไปเลยแล้วเขาก็จะเห็นว่าเออเราก็ดูประสาทหลอนดีนะอ๋อแล้วเขาอาจจะสนใจเราขึ้นมาก็ได้นะคะเพราะคนปกติไม่พูดอย่างนั้นนะคะ step ที่3นั่นเองก็คือสังเกตเขาค่ะใช้การสังเกตว่าเขาชอบอะไรสนใจอะไรอยู่ แล้วก็หาจุดร่วมของเรากับเขาให้เจอ จุดที่เป็นแกนเชื่อมโยงแล้วเราจะได้100คะแนนเต็มไม่เป็น 99H นะคะ พอต้องการที่เป็นสิ่งที่เขาสนใจแล้วเราสนใจด้วยนะเพราะเราก็ไม่อยากจะฝืนตัวเองมากเกินไปใช่ไหม step ที่4ก็คือชวนเขาออกไปทำกิจกรรมที่เราและเขาสนใจ นั่นแหละค่ะเราก็จะได้ LINE เราก็จะได้ IG เราก็จะได้ทุกช่องทางที่เราสามารถติดต่อเขาได้ก็ชวนเขาออกเข้าไปแล้วก็ทั้งเราก็ enjoy ทั้งเขาก็ enjoy ด้วยสนุกด้วยกันทั้งคู่ได้เป็นการเรียนรู้กันละกันมากขึ้นด้วย step ที่5ถ้าสมมุติว่าคุณมีช่องทางการติดต่อของเขามาแล้วแต่เขาไม่ยอมตอบคุณสักทีเฮ้ยไอ้บ้าทำยังไง17นาทีก็แล้ว1ชั่วโมงก็แล้ว ไม่จะทำยังไงกันเนี่ยส่งเพลงให้เขาฟังค่ะเพลงของรู้จักไหมคนชื่อ MILLI เพลงที่เขาปล่อยใหม่ๆกับงงมิ้นอะแบบ17นาทีอะไรเงี้ยหรือถ้าไม่อยากส่งแบบกลัวเขาจะรำคาญตั้งเป็นเสียงรอสายแล้วก็ส่งแบบ ส่งอะไรให้เขาสงสัยเช่นเรียกชื่อเธอให้เขางงแล้วก็บอกว่าว่างโทรมาหน่อยดิโทรปุ๊บเซเซนะสิ่งที่ฉันรอเธอเขารู้แล้วว่าเราต้องการจะสื่ออะไร นี่แหละ จีบติดไม่ติดไม่รู้แต่ถือว่าได้จีบแล้วเราทำเต็มที่สู้ๆนะคุณนายจุ๊บๆ love you ค่ะ ติดตามคลิปใหม่ๆของพวกเราเติม S ทุกๆคนได้ที่ YuppTube อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งด้วยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย